กำเนิดซุสตอนที่ 3 เล่าโดยสุธี อ่านเอาเพลิน เมื่อไกอาทราบเรื่องนี้ นางโกรธยูเรนัสเป็นอย่างมาก แม้ว่าลูกทั้ง 6 ตนนี้ของนางจะน่าเกลียดน่ากลัวอย่างไร นางก็รักลูกของนางเป็นอย่างมาก นางจึงคิดที่จะหาทางปลดปล่อยลูกของนางทั้ง 6 ตนออกจากทาทารัส ต่อมาไคอาได้ให้กำเนิดแร่สีเทาที่เรียกว่าอาดามัน ซึ่งมีความแข็งแกร่งมาก และนางได้สร้างอาวุธรูปเคียวขนาดใหญ่ที่มีความคมกริบ ซึ่งทำจากแร่อาดามาน จากนั้นนางได้ขอร้องให้ลูกๆเหล่าไททันร่วมมือกับนางเพื่อโค่นล้มยูเรนัส แต่ปรากฏว่าลูกๆของนางกลับเกรงกลัวยูเรนัส ยกเว้นลูกคนเล็กที่ชื่อโครโนส เขาไม่มีความกลัวใดๆต่อยูเรนัส และแล้ววันแห่งการลงมือโค่นล้มยูเรนัสก็มาถึง เมื่อยูเรนัสต้องการหลับนอนกับไกอา ในชั่วขณะที่ยูเรนัสรู้สึกผ่อนคลาย ได้หงายตัวแผ่ร่างกายอันเปล่าเปลือย โครโนสจึงซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆ ได้ฉวยจังหวะ ใช้มือขวาที่จับด้ามเคียวไว้แน่น ตวัดเคียวอันคมกริบไปที่เครื่องเพศของยูเรนัสจนขาดสะบั้น โครโนสเอามือจับเครื่องเพศของยูเรนัสไว้ แล้วขว้างมันออกไปสุดแรง มันลอยไปไกลแสนไกล เลือดของยูเรนัสสาดกระเด็นไปทั่วผิวกายของไกอา นั่นหมายความว่ามันได้กระจายไปทั่วผิวโลก เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ปรากฏว่าเลือดของยูเรนัสที่หยดลงบนพื้นโลก ได้ทำปฏิกิริยากับโลกทำให้ก่อเกิดกลุ่มเทพธิดาที่ทรงพลัง เรียกว่าเอรินเยส กลุ่มยักษ์ และกลุ่มนางไม้ที่เรียกว่าเมลิไอ จบตอนที่ 3 หากท่านฟังแล้วชอบ ก็ขอเชิญชวนให้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ